เพื่อนๆวันนี้นะคะก็เป็นวันที่14 14 สิงหาสิ แต่โบก็ยังไม่ลืมนะเพราะว่ามันมีความหมายกับโบทุกวันนะคะวันแม่คือ
ขาหนู
วันเพศแม่
ขาหนู
อาย่าหนีค่ะถ้าจะอยู่มาอยู่ตรงนี้ นะคะพี่เปิดไฟขาวให้หน่อยค่ะ โบบอกเลย อันนี้โบจะไปขอโทษแม่ผัวกับพี่สะใภ้กับทุกคนที่บ้านแม่ผัวนะ โบเป็นคนใหม่แล้วไม่รู้ว่าเขาจะให้กำลังใจหรือว่าเขาจะด่าซ้ำแต่ไม่ด่าแน่นอนบ้านนี้ไม่มีคำด่าค่ะ มีแต่ถ้าลับหลังก็ว่ากันไป <laughs> แต่บ้านนี้มีมารยาทไม่ด่าต่อหน้าแน่นอนถ้าเป็นพี่น้องนะ ถ้าเกิดเป็นคนอื่นด่าสู้ตายค่ะ นะเดี๋ยววันนี้จะเข้าบ้านแม่ผัวนะคะแล้วก็ เคลียร์ทุกอย่างให้หมดเพราะว่าตอนนี้โบอยากกลับมาสภาพเดิมนะย่าถือ ส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวโบคงต้องเอาไปขายเพราะว่าโบไม่มีตังค์ใช้จริงๆ โบจะไปฝากขายอันละ5 บาท5 บาท โบซื้อมาแยกกระถางแล้วก็ดอกมะลิ เนี่ย โบซื้อดอกมะลิมา200 กว่าบาทนะแพ็คหนึ่งอะแล้วก็ถางโบก็ซื้อมา300นะ100 อันอะ ของแต่ละอย่างนะคะไม่มีราคาหรอกแต่มีค่าทางใจสำหรับโบนะ ถ้าใครทำลายความรู้สึกโบโบจะจำไปอีกนานนะ ถ้าโบไม่รักอะเสร็จ อันนี้นะคะโบรักนะคะโบรักทุกคนนะ โบเซอร์ไพรส์แม่โบไป2 คนแล้วเพราะพ่อโบเมียเยอะ
ขาหนู
ยังไม่ได้เซอร์ไพรส์อีกแม่หนึ่งนะคะเพราะว่า
นี่ค่ะ ได้ไหม หนูจ๊ะ
ยังไม่มีตังโทรศัพท์โทรไปนะคะเพราะว่าตอนนี้ตังจะกินยังไม่มี
เปิดดูนะ
นี่อาย่า โบจะบอกว่า เดี๋ยวโบจะไปเซอร์ไพรส์คนหนึ่ง อาย่าอย่าก่อกวนแม่นะคะ โบจะเอาให้โลกรู้ไปเลยว่า คนอย่างโบอ่ะ
มา
ถ้ารักใครรักจริงจริงๆแต่สิ่งที่โบ
ขอตัว
ให้บทเรียนไปอ่ะ
ขาตัวหน่อยขาตัวหน่อย
คือ คุณร้ายเกินไปนะคะแม่เลี้ยงคนนี้ร้ายแต่โบจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
ขาตัวหน่อย ขาตัวหน่อย
แม่เลี้ยงคนที่3เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์กันโบไม่ถือสาหรอก
เขา
โบไม่ถือสานะคะเขาจะยังไงเบิกตังค์ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นระบบผีแตดอะไรก็เรื่องของเขา แต่โบจะไปเซอร์ไพรส์เขา
ได้ค่ะ สบาย
ระบบเหี้ยระบบหีแตกมีด้วย
โบจะไปเซอร์ไพรส์เขานะคะ ไม่คุยกันนานแล้วทะเลาะกันเรื่องส่วนตัวด้วยโบจะบอกให้ แต่โบไม่โกรธเคืองเพราะโบรักในฐานะแม่เลี้ยง โบจะไปเซอร์ไพรส์เขาดูดีว่าจะแต่ง ดอกไม้ได้สวยขนาดไหน
เฮ้ยแล้วนี่อะไรคือ
เฮ้ยนี่ อันนี้มีใบด้วยเมื่อวานโบทำไว้แล้วนะแต่ว่า คิดไปคิดมา ถ้าให้โอกาส คนคนหนึ่งแล้วมาทำเราอีก จะทำยังไง แต่โบคิดว่าโบทะเลาะกับแม่เลี้ยงไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะโบนับถือว่าเป็นแม่เลี้ยงแต่คนเนี้ยแม่เลี้ยงคนที่สามเนี่ย
ค่ะแน่
วัยรุ่นไปหน่อย คือเข้ากับโบได้ทุกเรื่องอ่ะ คือโบเลยพูดจาแบบ ด่าไปหมดเลยวันนั้นทะเลาะกันเรื่องส่วนตัวด่าแม่ ด่าเหมือนเพื่อนนะเพราะอยู่ด้วยกันไม่ได้คิดว่าเป็นแม่นะคิดว่าเป็นเพื่อนนะช่วยกันทำมาหากิน แต่ในวันนี้ มันผ่านมาแล้ว โบบอกเลยโบต้องกินยาควบคุมสติอารมณ์ ตอนนี้โบเลิกยามาได้3 เดือนแล้วแหละประมาณนั้น โบจะทำ ดอกมะลิไปเซอร์ไพรส์แม่คนที่สามเอาชนะใจโบด้วย ถือว่าเราขอโทษคนที่แก่กว่าแล้วกัน ไม่ว่าเขาจะถูกหรือผิด มันมีในใจอยู่แล้วปล่อยให้เวรกรรมจัดการ แต่โบเป็นเด็กโบจะขอโทษ อ้าวเอามาลูก อันเนี้ย บอกเลยว่าโหลเนี้ย เก็บมานานและเก็บมาจากไหนไม่รู้แต่มีแต่คำ Happy Birthday กับคำว่า Love นั่นแหละไม่ต้องพูดเยอะก็มีอยู่สองคำเนี้ย Happy Birthday กับ Love ถ้าเป็นแม่เลี้ยงโบ รักนะจุ๊บจุ๊บ รักนะคะ แม่เลี้ยงโบจะได้ยินคำเนี้ยทุกคน
ยะคง
อาย่าออกมา
ไม่
ถ้าโบพูดเพราะคือโอเค ถ้าโบพูดโมโหพูดแรงไปก็ขอโทษแม่เลี้ยงด้วยทุกคนนะ เซอร์ไพรส์ไปแล้วสองแม่นะคะแม่ตัวหนึ่งแม่คนที่สองนะคะแล้วนี่แม่คนที่สามนะ
นี่ค่ะ
อ๋อนี่แม่คนที่สี่นะคะเรียงลำดับผิดแต่แม่คนที่สามนะคะยังไม่มีเวลาโทรไปหานะ
ขวา ขา
แป๊บหนึ่ง
เตียหนู
ขอกรรไกรหน่อย
ขอตะหน่อยค่ะ
พี่ขอกรรไกรหน่อย
โอ้ย คนเขายิงกันอยู่
เอาดอกกลมๆดีกว่า
ค่ะ จี ขอบคุณค่ะช่วย
ไอ้ย่าทำไมดื้ออย่างเงี้ย นิสัยไม่ดีเลย
ไม่ใช่หรอก ขนม
นิสัยเปลี่ยนได้นะลูก ถ้าเปลี่ยนไม่ได้คือสันดาน
ไม่
ลองดู แม่บอกว่าอย่าดื้อก็คืออย่าดื้อไม่ใช่ดื้อ อ่ะ อันนี้ของแม่ผัวนะ ส่วนอันนี้ ของนานี เดี๋ยวโบจะทำให้นะคะสวยกว่านี้ อันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้แค่ใส่ใบกับใส่กระถาง ของนภาเซอร์ไพรส์ไปแล้วของแม่เซอร์ไพรส์ไปแล้วนะคะ ให้ไปเลยแต่ว่าแบ่งแคปซูลไว้หน่อย
แม่หนูว่าจะมา เขา
ไม่ได้ทำอะไรนะ
แช่ข้าวโพดไว้ จะทอดให้กิน
เฮ้ยผัดพริกแกงไก่มีพริกแกงใต้ไหม
ไม่
เห็นมีหน่อ
มีแต่ว่ามันน่าจะเสีย
เห็นมีไอ้นี่ไงหน่อไม้อยู่
สวยมาก
เห็นไหม
สวย
นี่ อ่า
แม่งคอมมึงแม่งต้องใส่การ์ดจอไอ้สัตว์ไม่งั้นเล่นเกมไม่ได้กระตุก
เฮ้ยขอหนูหาย
โอ้ยกระตุกสัตว์เลย
ขอหนู
เอาเหี้ยว่าคอมราคานี้ใช้จอด้วย
กลับไปเลย
เดี๋ยวเงิน YouTube ก่อนเดี๋ยวซื้อคอมตัวแสนนึง
กูจะแจกคนจนๆให้หมดเลยคอยดูความพูดกู
ซื้อคอมไอ้เหี้ยซื้อคอมเมีย10ตัวแจกวันเด็ก
กูแจกจริงๆกูไม่เก็บเงินไว้เผากูหรอก ซื้อความสุขตอนยังไม่ตาย ดีกว่า
เก็บไว้ให้กูใช้บ้างนะ
อืม มีไว้ให้มึงถลุงอยู่แล้วแหละ
โอ้โหยวายพูดเหมือนกูถลุง หน้าด้านเดี๋ยวก็ทืบแม่งทั้งสองทั้งที
อ่ะ อยากจะแต่งรถอะไรอย่างเงี้ย กูรักใครแล้วกูแบบก็ให้นะ
แหม แล้วก็เอาของกูไปขายพอแต่งกูแต่งแล้วก็ของกูไปขาย
ถ้ามีถ้าไม่มีก็ต้องยอมไม่มีด้วยกัน
ไม่ได้ไม่ได้ กูถึงไม่ชอบไงกูถึงไม่อยากซื้อเองอะไรเอง
อ๋อเข้าใจแล้วให้แล้วห้ามยุ่ง
มึงเข้าใจไหมคำว่า
โอเคโอเคเข้าใจให้แล้วห้ามยุ่ง
กว่าจะแต่งกว่าจะ
อืมอืมนอกจากจะสั่งขายเอง
อะไร มันมีความรักความผูกพันอย่างรถยูเซเว่นนี่ไอ้เหี้ยใครจะมา
อ่ะไปไหนวะ
นั่งทำ
เก่าๆสักเพลงครับ เฮ้ยโอ้โห มันร้อนยังไงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย คุณได้ไหมได้ไหม อีกหนึ่งรอบ โอ้โหน่าเล่นมากเลย
สวยเปล่า
ขอบ้าง
ดูดิสวยเปล่า
ขอเล่นด้วย ขอเล่นด้วยแล้วกันนะ อะไร เอาทุกคำดูถูกเก็บว่าเป็นเสียไปครับพระ ทางจะไกลแสนไกลไป
เราจะไปเซอร์ไพรส์แม่
ฟังคำคนคำบน
แม่เลี้ยง ทะเลาะกันอยู่
พระภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไม่ถึงเส้นใจไม่เป็นน้ำฟันเอ้าให้หยุดในยักษ์ในฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตแม่ดวงอาทิตย์ไม่รักมามึงจะฟังให้ดีชาติยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับรักอย่าอยู่ในยักษ์กับสัตว์ถ้าไม่เป็นดังฝันเอ้าให้อยู่ในยักษ์จะฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตแม่ดวงอาทิตย์ไม่รักลามึงจะฟังให้ดีชาติยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับรักอย่าหยุดยักษ์กับสัตว์ถ้าณตอนนี้ดีเหลือเกินกับชีวิตที่พาเชิญที่เส้นเงินทองที่กูมียังเทียบไม่ได้กูมันเปิดแค่จิตจะดังสักเท่าไรจนเลยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากตามลึกเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีก็อยู่ได้กูไม่แคร์ครับกูไม่สนครับด่ามีคนรักก็มีคนเกลียดน้องเอ๋ยธรรมดาจะไม่มีคนเหยียบจมยามที่คนอินชาที่มาเย็นน้องเอ๋ยตั้งแต่เป็นตาไม่เป็นอังฝันอ้าวให้หยุดยังแต่ฝัน
เพราะกูเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วนะกูอภัยให้ทุกคน
อยากจะไม่ขี้เหงาทุกคนนะครับผม
ยังไงชอบเปล่า เฮ้ย
ไปใส่มาใส่ก็ได้ไปคนเดียวไปเบิ่งหนังไปเที่ยวพอบินเดียวก็ไปน้ำหมู่ห้องห่างหัวใจก็โดนแล้วได้บ่มีใครอยู่แต่เราก็ยังอยู่
อ้าว คนร้องเพลงมันมีเสน่ห์อยู่แล้ว อาย่า
ยังมีอยู่คนรู้ใจ
อย่าไอ้ขยอออกมาสิ
รูปถ่ายที่ลง
อาย่าทำดีๆสิ
มีหนึ่งผลงานเพลงครับในช่วงนี้ มอบสำหรับที่คนที่ท้อแท้กันแล้วกันนะ เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟเพื่อผลักดันให้มึงเสือทางจะไกลแสนไกลไม่ได้ฟังคำคนทำต้นแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝันเอ้าอย่าหยุดอยากให้ฝันฝ่าถึงแม้ว่าดวงอาทิตย์จะดวงอาทิตย์ไม่รักลามึงจงฟังให้ดีนะยังยิงมันพาสุดท้ายอย่าเดินกับหลังอย่าหยุดอยากกับสัตว์ถ้าไม่เป็นดังฝันเอ้าไม่อยู่ในอยากในฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร่างรามึงจงฟังให้ดีนะติยังยิงมันพาสุดท้ายอย่าเดินกับหลังอย่าหยุดในอยากกับสัตว์ฐานะตอนนี้มีเหลือเกินกับทุกชีวิตที่ผ่านเกิดชื่อเสียงเงินทองที่กูมียังเชื่อไม่ได้ไม่ผ่านเธอเชื่อเดิมกันนั้นเธอเท่าไรยัง ไม่เปลี่ยนไป รีบเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีก็อยู่ได้กูไม่ได้แค่คำคนไม่ได้สนคำด่ามีคนรักต้องมีคนเกลียดน้องเอ้ยธรรมดาความมีคนเกลียดจงไอ้ยังไม่มีคนอิจฉาอยู่จึงว่าเดินน้องเอ้ยตั้งแต่แม่เช้าตาไม่เป็นนักฝันเอ้าอย่าหยุดในอยากให้ฝันฝ่าถึงแม้มีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่รักลามึงจะฟังให้ดีนะที่ยังยิงมันพาสุดท้ายจงอย่าเดินกับหลังอย่าหยุดในอยากกับสัตว์ถ้าไม่เป็นดังฝัน
เฮ้ย
อย่าหยุดเลยอยากให้ฟังฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่รักรามึงจงฟังให้ดีนะที่ยังยิงมันพาสุดท้ายมึงอย่าเดินกับหลังอย่าหยุดเลยอยากกับสัตว์ ขอให้ทุกท่านครับผมเป็นกำลังใจสู้ต่อก็แล้วกันนะครับ โอ้ย ไปไปไปเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟเพื่อพักดันให้มึงสู้ตายจะไกลแสนไกลไม่ต้องฟังคำคนทำต้นแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟเพื่อพักดันให้มึงสู้ตายจะไกลแสนไกลไม่ได้ งคงทำต้นแพ้พัดภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึง
ขอเสียงคนหน้าตาดีสักรอบหนึ่งครับผม เพลงนี้มาจากคุณกุ้งและกันนะครับผมสวัสดีครับพวกเราไทยแห่แล้วกันนะฮะ โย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  ปีศาจตนไหนมันโดนบันดาลให้เธอจำแรงลงมาทันใดที่เจอที่ฉันก็เบิกมันโดนสะกดมันตา
นี่เดือนนี้มันเดือน 8ใช่ป่ะ
เป็นนางฟ้าฉันได้จำแรงลงมา
ฮะ
สุขอุราเมื่อเธอยิ้มมาตรงนี้กูได้แค่ฝันว่าเธอกับฉันเคียงคู่จนแก่ชรา
เดือน7 หรือเดือน 8 ฮะ ก็นับสิ ไอ้สิงหาเดือนอะไร
โลกความจริงหรือโลกความฝันหรือฉันไม่หลอนกันชา
เดือนสิงหาไง เดือน 9หรือเดือน 10
โอ้แม่อุมาเนื้อทองโอ้แม่ลำดวนเอ๋ยเธอจึงงามกว่าสาวไทยในอดีต
มกราคม มีนาเมษา มกราคม
No.
มีนา มกราคมภามีนาเมษา
อยากจะบอกเธอว่ารักให้เธอได้รู้จะได้แค่เป็นชู้ที่เป็นคนคุยก็ยังดี ไม่ใช่ตัวที่รักไม่ใช่สามี ฉันรออยู่ตรงนี้เพื่อวันไหนเธอต้องการ รักแท้มีอยู่จริงผมเองก็เข้าใจ ผมไม่ได้ล้อกันชา
อยากแค่มือดีถ้าเป็นจริงไม่เจ้าชู้เป็นเขียดแล้วก็เป็นพอเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ได้เป็นที่นอนแค่สักครั้งที่ไม่รู้